มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่โรงพยาบาลเหรอ
โรงพยาบาลครับลุงโรงพยาบาลครับ
ลงรถดีกว่าลงรถดีกว่า ไอ้เหี้ยเซิร์กเนี่ยแม่งลงช้าทุกรอบเลยนะไอ้สัตว์ อย่าสอนเยอะโอ้ยคนแซะผมไม่ได้สนใจเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยคนด่าผมเป็นล้านตอนเนี้ยผมไม่ได้สนใจเหี้ยอะไรเลย ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับพวกเนี้ย ไอ้เหี้ยเรื่องที่ผ่านมามึงคิดว่า กันเรื่องด่าแค่เนี้ย ไอ้เหี้ยจะทำเหี้ยอะไรกูได้ผมถามจริง เรื่องที่ผ่านมาหนักกว่าเนี้ยพันเท่าอ่ะมึงคิดว่าไงอ่ะ กูตอนนี้กูคืออาบมนุษย์อ่ะ
อันนี้รถใครอ่ะ
ถ้ากูสนใจนะป่านเนี้ยมึงน่าจะเห็นกูแล้วแหละไอ้เหี้ยออกข่าวอ่ะมึงน่าจะเห็นกูออกข่าวแล้วจริงๆถ้าผมเอาเรื่องพวกนี้มาใส่ใจมึงเห็นกูออกข่าวแล้ว
บางทะเบียนคันแรกนี่หว่า
ใช่
อีโวคันแรกนี่หว่า
อีโวคันแรก
จ้า
ชาลิฟน่าจะคันสุดท้ายของตอนนี้มั้ง
โอ้ไอ้ศพมันเหรอไอ้ศพโดนผมด่าทุกวันไอ้เหี้ยไอ้ศพอะ
อีโวตอนนี้แม่งกี่คัน
40
ผมคิดว่าผมตามบังมานะผมว่า801เนี่ยผมว่า803
วันแรกเลยวันแรกแล้วก็
ต่อจากบังเลยแรก
พอแม่ประกาศก็ถึงแรกเลย
น่าจะมีคนแรก
ผมเรียกลุงตั้งนานเมื่อกี้
โอ้ยแคทปะเนี่ยไม่แคท
ลุงอยู่ปะ
คุยกับลูกกอกอยู่ว่าไง
อ๋อผมเรียกลุงตั้งนานเมื่อกี้ผมไปห้องน้ำ
ใช่กูคุยกับแชทไอ้นี่อยู่แชทมันบอกเดี๋ยวมีดราม่าหรอกไปด่ามันตัวประกอบ
อ้าวทำไมอ่ะไปเรื่อยเอื่อยแล้ว IC ครับ IC IC ถ้าไม่เป็นก็อย่ารับดิ ใครด่าผมตัวประกอบผมไม่โกรธนะเพราะพระเอก หนังเรื่องเนี้ย ไอเตอร์เป็นพระเอก
อ้าวมันก็มึงก็เป็นพระเอกในของมึงไงเข้าใจปะกูก็อาจจะเป็นตัวประกอบในชีวิตมึงอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้พระเอก
ไม่ก็มาถ้าพูดตามความไม่ถ้าพูดตามความจริง ทุกคนคือพระเอกของชีวิตตัวเองหมดอะทุกคนอื่นก็คือตัวประกอบของคนอื่นหมดอะ กูก็ยังคิดนะเว้ยว่าเวลากูขับรถผ่านมึงเคยคิดป่ะว่าคนเนี้ยมันคือบอทหรือเปล่าอ่ะมึงเคยคิดป่ะกูเคยคิดนะเว้ยเวลากูขับรถผ่านไอ้เหี้ยเนี่ยมันคือบอทในชีวิตกูหรือเปล่าไม่กูคิดจริงๆไม่กูเคยคิดจริงๆว่าไอ้เหี้ยเนี่ยที่กูเจอทุกคนในโลกใบเนี้ยมันคือบอทหรือเปล่าอ่ะเอาเนี้ยกูคิดจริงกูเคยคิดด้วยว่าไอ้เหี้ยที่ขับรถผ่านมันเป็นบอทหรือเปล่าวะเหมือนแบบเหมือนไม่มันมีชีวิตแต่กูคือชีวิตสิ่งเดียวในโลกเนี้ยแบบว่าพวกเนี้ยคือพระเจ้าสร้างมันมาให้มาอยู่ให้กูเห็นผ่านตาอะไรประมาณนี้
จริงเพราะว่าเราเห็นเขาเป็นตัวไง
เออ
เรามองเขาผ่านสายตาไงใช่ไหม
ใช่เออเหมือนชีวิตเขาก็อาจจะคิดเหมือนกันว่าเราเป็นบอทอะไรแบบนี้หรือเปล่าเคยคิดป่ะ
ไอ้อะเหมือนเป็น AI อ่ะ
เออเหมือน ABC อ่ะเหมือน ABC อ่ะจริงผมเคยคิดจริงๆเคยคิดผมเคยคิดจริงผมก็เคยคิดว่าไอ้รถคันหน้าเนี่ยมันคิดอะไรกับกูหรือเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ย
ไม่อะเลิกคิดแบบนั้นเพราะว่ามันด่าพ่อเลิกได้ไง
ใช่วะอ๋อ
หมายถึงว่า
กดคุยกับผมเดี๋ยวผมคุยด้วย
ไม่หา
มาแล้ว
เนี่ยคุยกับบอทพี่เนี่ยแชท GPT อ่ะทำไมเราบางจัง
เราไปไหนหมดวะ
เราไปไหนหมด
นานแล้ว
เออขาอ่อนแรง
เลยตามเพื่อนพี่เพื่อนไปไหนเนี่ยจ้ะแพ้โดนด่านะบอกไว้ก่อน
อาถานวิ่ง
โอเคเพื่อน
ลุมเยอะไม่ตาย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 
ตายเด็กเกอร์ตายเด็กเกอร์ตาย
เล่นโรงพยาบาลเร็วดิเพื่อน
ชุบอยู่ชุบอยู่ไอ้แก่แม่ไอ้แก่แม่ไอ้แก่แม่
เล่นโรงพยาบาลดิเพื่อน
กูดีตายไอ้แก่แม่ตายเหี้ย
โง่ไงสัตว์โง่เกคุย
แต่งนี้
รีเพื่อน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 ผมตัวรีเพื่อนไอ้เล่นต่อยเป็นปะเนี่ยเล่น
ตัวครับ
รีเพื่อนรี
ไอ้เหี้ยพวกขี้เนี้ยเหมือนเก็บกดนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหมือนเก็บกดนะไอ้เหี้ย
ง่าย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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบง่ายง่ายง่าย
ไปไปไป
จะเอากูเชื่อไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
จริงทีพูดถูกทีพูดถูกทีพูดไปที
ไอ้พวกเหี้ยนี้มันคือบอทปะวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี้เหมือนบอทปะไอ้สัตว์
มึงปากดีไอ้สัตว์ไอ้เด็กที่มึงหนีน้ำคุยมึงหนีน้ำพี่อะไรกระจอกถือไม้กระจอกว่าง่อยควายทำอะไรได้ไอ้ควายทำอะไรได้มึงทำอะไรได้กระจอกไอ้ควายไม้กอกทำอะไรได้เหี้ยกระจอกควายไม่ไหวแล้วแกงมึงไอ้เสี่ยวเอ้ยควาย
ไอ้นี่มันทำ
ไอ้เหี้ยหกศูนย์นี่หกศูนย์หกควายทำไมกากจังไอ้เหี้ย
เลี้ยงควายเอาไว้พวกมึงก็เตรียมตัว
คานู่นคาที่คาไหนไม่รู้เลยเหี้ยแต่พวกที่นี่คาบ้านในกระจอกโดนกระทืบคาบ้านไอ้โง่ เชี่ยกาก
พวกมึงเลี้ยงเหี้ยไว้
ควายโดนกระทืบคาบ้านแล้วก็โรงพยาบาลไอ้สัตว์ไอ้กระจอกน่าสมเพชหน้าไม่อายไอ้ควายวิ่งมาอย่างกำลังมดไอ้เด็กเหี้ยเดี๋ยวพวกกูตบไอ้ควายเล่กากก็กากอัดยังวายหัวเองหน่อยเหี้ยอกตูนไอ้ควายกระจอกก็กระจอก
สวย
ถอยดิถอยดิกูเล่นไอ้เหี้ยกระจอกเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เละไอ้เด็กเหี้ยได้จังหวะเด็กทำแอคใส่กูแล้วมึงไอ้เด็กกระจอกเอ้ยไอ้เหี้ยหน้าเน่ามึงจะทืบปากมึงไอ้เด็กเหี้ยไอ้กระจอก
คนนี้
มึงหวังกระจอก
คุยด่านะ
คุยไอ้เหี้ยแก๊งโดนกระทืบคาบ้านไอ้กระจอกหน้าไม่อายไอ้เหี้ยโดนกระทืบคาบ้านคุยมึงแรกพวกกูชนะไอ้เหี้ยโดนกระทืบคาบ้านน่าสมเพช
โลกคุยไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ยไปก็ไม่ไหวไอ้คุย
ไอ้เหี้ย
ไม่จะมาเหี้ยอะไรแอคทำเหี้ยอะไรหนาไอ้คุย
เฮ้ยเธอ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 ไอ้เหี้ยมันสาไปซ้อมมาไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยซ้อมมากูต้องซ้อมแล้วเหรอไอ้เหี้ย
ซ้อมเสร็จแล้วก็อวยกันเองว่าพี่เก่งมากพี่
ไอ้เหี้ยกระจอกนี่ขนาดของเหรอ
สูง
มีของอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีฝีมือด้วยนะไอ้ควายไอ้บ้าไอ้ขยะอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีฝีมือด้วยไอ้ขยะหัวตัวเองไว้
แก๊งมึง
ไอ้ขยะ
เหี้ยอยู่นี่
ไอ้เหี้ยแก๊งมึงซุนจริงว่ะไอ้เหี้ยซุนอยู่นี่ไอ้เหี้ยเข้าใจเปล่าเหี้ย
หรือว่าบัฟกูเนี่ย
เหี้ยทุเรศ
ไอ้หนูฮกซุนภาพไม่เปลี่ยนนะภาพเดิมตลอดเวลากูบอกเลย
ไอ้เหี้ย
มึงเลี้ยงมันดีๆมันเลี้ยงมึงแทบเลยนะเว้ยมึงเลี้ยงดีๆนะเว้ยมันเลี้ยงมึงมันแทบเลยอะ
หน้าเข้าใจเปล่าไอ้เหี้ยเสี่ยว
มีของอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ยต้องมีฝีมือนะไอ้น้องไอ้เหี้ยกาก
ไอ้หน้าเหี้ย
แหมพวกทำทรงถือไม้แบบตีแล้วตะวัดเพจไอ้แอคคุยมึงไว้เสี่ยวแอคเหี้ยละมึงไอ้กระจอกไอ้เหี้ยหมาวัดมึงโดนมาต่อยจริงมึงก็ร้องมันหมามึงต่อยลงต่อยไอ้คุยไอ้หมาพี่มาพร้อมพูดนี่แอคจังเลยเด็กเหี้ยไอ้หมวกเป็ดไอ้กาก
ด่าบ้วยเลยเวลาด่าเวลามึง
แหลมเชียวนะมึงไอ้ที่กินป่าเอ้ย
มึงสั่น
แหลมเชียวนะไอ้ที่จิ้งเหลน
เหี้ยพูดมึงจะปากสั่นทำไมมึงจะเตะทำไมวะไอ้เด็กเหี้ย
กระจอกจัดไอ้คุยโคตรกาก
ไอ้จูโฮงไปแล้วมึงอะ
จูโฮคุย
เหี้ยกากเด็กเหี้ย
ไอ้จูโฮชอบใจ
รู้จักและจะรักเองวาย
จะไปกลางหัวไว้มีของอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีฝีมือไอ้เหี้ยกากไอ้แก๊งกากทุยกระจอก
รู้จักแล้วจะรักเอง
จินตนาการพวกมันสูงไงมันอวยกันเองบอกว่าเก่งอวยเอ้ย
ไอ้เหี้ยคิดว่าเก่งกันจริงที่ไหนได้อวยกันเองไอ้สัตว์
อวยหน่อยเพื่อได้หน้าไง
ไอ้เหี้ยเสียเวลากูหมดไอ้เหี้ย
แม่งก็นึกว่าจะตึงกว่านี้ใช่ไหมครับเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
ชิบหายเล่นหนังยางกูดีดมันกว่าเยอะเลยทำมาหาแดกชิบหาย
พี่ไทยก็
กบเพื่อน้องกบเพื่อ
อวย
กบยังยากกว่านี้
ว่าหนังยาง
ไปขุดเกาะคงจะมันกว่าเนี้ย
ทำบัฟอย่างสั่นเลยแบบ
เออไม่ต้องไปบัฟแบบไอ้เหี้ยแต่หรอกมัน เกลื่อนมาแล้วไงเนี่ย
เออจริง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 
ใช่ จินตนาการพวกแม่งสูงส่งอ่ะแม่งเวยกันเองบอกว่าเก่ง แม่ง
ไอออนอยู่ไหนออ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 นน้องพี่ออนออนอยู่ไหน เฮ้ยออนอยู่ไหนวะ ออนออน ออนอยู่ไหนวะ
ล่างในของพี่ตี
ไอออนอยู่ไหนอะ
เขินตายแล้วเขินเมื่อกี้
เฮ้ยมึงเรียกออนดิ
ลงตรงรถเนี่ยอยู่นี่ครับตรงเทสลาขาว
ไปเรียกมันดิ
ออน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 เรียกออนลุงเรียก
ออนออนมันนี่ดิ
ระวังมันวิ่งออกทางนู้น
เซิร์ฟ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 มาดูออนมาดูออนออนมานี่ออน
วงมันต้องตีผมละเดี๋ยวมันจะโดนผมแทงอีกด้วย
ออน มึงไอ้นี่ดิมึงโชว์ดิมึงโชว์ดิออน
ผมโชว์ไปแล้วรอบนึงเขาแทงผมไปแล้ว
เท่าไหร่กี่ทีนะ เฮ้ยมันขอบคุณมึงโยไอ้เหี้ยมันมาบอกขอบคุณพี่เซิร์ฟนะครับที่แตกให้ผม
เก็บ stack ไว้ให้อะ
ใช่มันพูดอย่างเงี้ยกับกูอะ
เอา
กูอีกแล้ว
มันพูดอย่างงี้จริงมันพูดอย่างงี้จริงขอบคุณครับพี่เซิร์ฟที่แตกให้ผม30 ทีอ่ะไอ้เหี้ยเซิร์ฟว่าไงอ่ะ
ในพุ่มมันเยอะจัด
จิตเริ่มหลุดแล้วจิตเริ่มหลุดแล้ว
แต่กูบอกเลยว่าดาร์กแอนด์
เริ่มเสียความมั่นใจเริ่มเสียความมั่นใจ
ถ้าเจอลุงกูตอนเนี้ยเขาแบบบ้าจัดอะ
หันกลับมาไม่ภาพหาย
อะไรนะ
มันบอกภาพมาเลยช็อตแรกอะภาพมาแต่หันกลับมาทีเพื่อนแม่งภาพหายเลย
มันเอาจะเอาแต่ช็อตไงที่หายไม่ชุบ
มันไม่แอบรับกันอยู่นะมันไม่แอบรับกันอยู่นะเห็นปะ